สวัสดีค่ะ พยงแสนกมล เจ้าของฟาร์มเห็ดครูพยงอนันต์ วันนี้เราจะพาไปชมโกงกาง รำพู รำแพน ไม้ทะเลเป็นไม้พลัดถิ่น แต่ทำได้ที่อ่างทอง เชิญค่ะ ตอนนี้ใครจะดูฝักหรือดอกโกงกางไม่ต้องไปไกลแล้วนะคะ อ่างทองเราออกทั้งฝักทั้งดอก นี่เข้าปีที่สี่อะค่ะ เดี๋ยวเราไปดูโกงกางยักษ์กัน โกงกางยักษ์เนี่ยเป็นงานท้าทายก็คือผู้ใหญ่ใจดีอะค่ะ ว่าล้อมโกงกางมาสี่ต้น ถ้าทางครูพยงทำได้หนึ่งต้น ท่านจะยอมรับฝีมือ แต่ล้อมมาสี่ต้น รอดทั้งสี่ต้น สูงเจ็ดเมตรค่ะ เดี๋ยวไปชมกันค่ะ นี่คือต้นโกงกางไซส์ใหญ่อะค่ะ ซึ่งจะเป็นต้นไม้ประธานอยู่บนยอดเขาห้วยซ่านนะคะ ไซส์นี้ก็คือเจ็ดเมตร สูงเจ็ดเมตร เป็นไม้ล้อม อันนี้ อันนี้มาจากเขาย้อยค่ะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นจากบ่อกุ้งที่เขาจะขุดทิ้ง ซึ่งทุกคนบอกว่าเขาขายให้เราในราคาที่แบบถูกมาก นี่คุณเอาไปตายยังไงก็เอาไปทำฟืน อย่างเงี้ยค่ะแต่ตั้งแต่เอามาก็ยังไม่ตายนะคะ อันนี้อนุบาลมาก็คือ สามสิบวันแล้วค่ะ สามสิบวันนี้ก็เริ่มเนี่ย ขออนุญาตเห็นไหมคะ รากใหม่เขาเกิดละ อ่า ถ้ารากใหม่เกิดเนี่ย แสดงว่าเขายอมรับกับดินสภาพของเราแล้วค่ะ ทำไมเราถึงทำโกงกางน้ำจืดได้ เพราะว่าโกงกางจะอยู่ได้เนี่ย ในเมื่อโซเดียมในดินสูงถูกไหมคะ เราก็ใช้เปลือกไข่ไก่อะค่ะ หมักกับจุลินทรีย์ใส่ลงไปแล้วโกงกางต้นใหญ่ถ้าล้อมมาจากทะเล หรือว่าในบ่อกุ้งอย่างเงี้ยค่ะ เป็นน้ำกร่อย ถ้าเรามาแล้วมาลงเลยเหมือนเหมือนแผลสดอะค่ะ มันก็จะเน่า เราก็ใช้วิธีการดูแล แล้วตอนนี้เขาก็ตอบสนองกับน้ำจืดนะคะ แล้วก็เราก็ถ้าเป็นไม้ใหญ่ล้อมมา ถ้าเราแช่ในน้ำเนี้ยค่ะ ปัญหาที่ตามมาคือรากเขาจะเน่า เราก็มาอนุบาลข้างบน ใส่ใจดูแลเหมือนลูกเลยค่ะ ดูรากใหม่เขากำลังเกิดล้อมมาทั้งหมดสี่ต้น ตอนนี้รอดทั้งสี่ต้น พฤศจิกายนนี้นะคะ ก็จะเป็นเด่นเป็นสง่าอยู่บนยอดเขาห้วยซ่านค่ะ ส่วนต้นนี้ พอเอาโกงกางส่งเสร็จปั๊บ เราก็เอาโกงกางรอบนั้นไปสามร้อยต้นเนาะ ไม่มีเวลาดูแล ปักกยอค่ะ เขาอยู่แผนกแต่งตัดสวน ก็เห็นโกงกางทำไงคะ ตัดขาทิ้งเลย <laughs> ชาวเขาค่ะ เขาเข้าใจว่านี่มันเกะกะ ตัดให้ตรงจะได้โตดีๆ อย่างเงี้ย เราก็จะเจอปัญหารีเจ็คก็คือต้องเอากลับมา แล้วมาอนุบาลให้มีราก แล้วค่อยส่งขึ้นไปใหม่ อ่าทำไมโครงการร้อยใจรักถึงสั่งลำพูไป เพราะว่าเราปลูกในห้วยของของยอดเขาอะค่ะ พอน้ำป่ามาถูกไหมคะ มันก็จะยึดตลิ่งอะยึดหินนะคะ ตรงนี้มันจะแทงขึ้นมา ส่วนตรงกลางจะเป็นขาโค้ง พอน้ำป่ามาชายตลิ่งมันก็ไม่พัง ชายชายชายเขาเรียกไงชายห้วยอะค่ะ เสร็จแล้วทางโครงการก็เล็งเห็นว่ามันเป็นอะไรที่แปลกใหม่ แล้วทำอย่างไรจะดึงต่างประเทศหรือคนไทยขึ้นมาได้ คนที่จะต้องเดินขึ้นไปยอดเขาห้วยซ่านนะคะ ซึ่งเป็นหมู่บ้านเล่าตา แล้วเขาปรับขึ้นมาใช่ไหมคะ มาเป็นแหล่งท่องเที่ยว จะทำอย่างไรให้คน เนี่ย มาเที่ยวตรงพื้นที่ตรงเนี้ย ท่านก็เลยเล็งเห็นว่าวิถ้าไม้เมืองนอกอ่ะ ทุกภูเขามีหมด แต่พอท่านมาเห็นไม้ทะเล แล้วถ้ายกทะเลไปไว้บนยอดเขาห้วยซ่านได้อะไรจะเกิดขึ้น นี่คือเป็นแนวคิดของ ท่านประธานณรงค์ประธานใหญ่ แล้วก็ผอ.ประวิตรบุญมี กลางคืนนะคะ พอประมาณทุ่มหนึ่งหน้าที่ของผู้จัดการฟาร์มและพนักงานของฟาร์มเราคือ เก็บตัวเต็มวัย ตัวเต็มวัยคือตัวของหิ่งห้อยที่มาไข่ค่ะ แล้วก็เก็บตามดินแล้วก็ใส่กระบะส่งขึ้นไป ไม้ของพ่อแล้วก็จะมีเห็ดเผาะใต้ในต้นยางนา เห็ดเผาะตุ่มๆเล็กๆขาวๆ ส่วนด้านนู้นก็จะเป็นพะยูงค่ะที่อนุบาลไว้เยอะมาก เห็นไหมคะ ถ้าเราใส่เชื้อเห็ดไปเนี่ย ต้นไม้แค่สามเดือนเนี่ยก็จะสูงใหญ่ละ จะทำให้ต้นไม้โตผิดปกติปีกว่าไม่ถึงสี่ปีค่ะ ตรงนี้ทำให้ มันเป็นการที่น่าสนใจคือการปลูกต้นไม้แล้วได้เห็ด ปัจจุบันทางฟาร์มครูพยงก็เลยทำความร่วมมือกับสิงห์บุรีนะคะ ไปเช่าที่ธนารักษ์ เป็นพื้นที่ราชพัสดุอะค่ะ เพื่อทำเป็น โครงการโมเดลปลูกต้นไม้แล้วได้เห็ด ให้เป็นโมเดลต้นแบบของเกษตรกรอ่างทองและสิงห์บุรี อ่า เป็นไงบ้างคะ จากการพาชมฟาร์มเนาะ แต่ก่อนของเราอ่ะเป็นฟาร์มเห็ด อย่างเดียว ตั้งแต่เรานำแนวคิดของ ในหลวงรัชกาลที่เก้ามาปรับใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ ปลูกทุกอย่างที่กิน กินทุกอย่างที่ปลูก แล้วนำต้นไม้ของพ่อคือยางนา เอามาใส่เชื้อเห็ด ระหว่างเรารอขายต้นยางนาเราก็ได้เห็ด ฟาร์มเห็ดครูพยงอนันต์ปัจจุบันก็เลยกลายเป็นสวนป่าเห็ด ซึ่งเป็นอะไรที่แบบ อีกฉีกอีกแนวคิดหนึ่งของเกษตรกรที่ทำเห็ดค่ะ